สวัสดีครับ พบกับผมธามเมอร์กับช่อง TIME กระแส คลิปนี้มาแนะนำตัวละครเรื่องเข็มซ่อนปลายกันนะครับ เฉิดรับบทโดยฐิสาวริฏฐิสา ลิ้มธรรมหิศร ซึ่งเป็นบทเดิมที่ปรียนุชปานประดับเคยเล่นไว้ในเวอร์ชั่นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยเวอร์ชั่นใหม่ค่าย magicif Entertainment สอง ได้เปิดเผยข้อมูลของตัวละครผ่าน ไอ จี magicif underscore ละครนี้ว่า เฉิดเธอมีครอบครัวที่แตกร้าว และมีพี่ชายคนเดียวที่เป็นที่พึ่ง ชื่อว่าฉัน เฉิดเพียงต้องการความอบอุ่นจากคนที่รักจริง ใครก็ได้ที่จะมาเอาเธอออกไปจากชีวิตที่ขาดความรักสักที เมื่อนึกว่าการแต่งงานคือทางออกสุดท้าย เขาแต่งงานกับผู้ชายชื่อเรืองบุญ แต่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะทั้งหมดที่เกิดขึ้น อีกทั้งความรักที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่เป็นรักแท้ที่เธอมอบให้กับเขา ผู้ชายที่ชื่อว่าลานา แต่กลับกลายเป็นเข็มซ่อนปลายที่ทิ่มแทงหัวใจของเธอไม่จบสิ้น วันหนึ่งเมื่อทุกอย่างพังทลาย เธอจะยอมแพ้กับชีวิตนี้ เธอจะยอมเป็นเมียน้อย หรือลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง สงครามแห่งความรักกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว เข็มซ่อนปลาย สามารถติดตามข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมของละครเข็มซ่อนปลายได้ที่ ไอ จี magicif underscore ละคร ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่งให้กับช่อง TIME กระแสด้วยนะครับ และพบกันคลิปหน้ากับผม ธามเมอร์ แห่งช่อง TIME กระแส สวัสดีครับ